สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลจะมารีวิวขนุนนะคะ ขนุนสายพันธุ์จากต่างประเทศนะคะ <coughs> นี่เลย ไม่ต้องผ่าแบบให้เสียเวลานะคะ ผ่ามาเลยนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อดูจากสายตาแล้วหนานะคะ หนามาก วันนี้แพ็คต้นไม้เยอะค่ะ กลับมาโอ้โหขนุนสุก ก็เลยไหนๆก็สุกแล้วเนาะเดี๋ยวมาผ่ารีวิวสักหน่อย เดี๋ยวเอาจานหลบมาทางนี้ก่อนนะคะ เปิ้ลว่าจะแกะใส่จานนะคะ แกะใส่จานไว้ให้เด็กๆทานกันนะคะ ยังไม่ได้กินเลยผ่าแล้วก็มานั่งเลยนะคะ มานั่งถ่ายคลิปวิดีโอเลย นี่นะ พูจะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อ J33 นะคะ สายพันธุ์จากมาเลเซีย มองดูแล้วเนื้อหนาอยู่ค่ะ เนื้อหนาใช้ได้เลยแหละ แต่ก็ไม่ได้หนาขนาดเพชรดำรงอะไรประมาณนั้นนะ แต่ก็เนี่ยค่ะ ไม่ได้หนาแบบเหมือนเพชรราชาเพชรดำรงอะไรอะแต่ว่าถือว่าใช้ได้นะคะ หวาน หวาน หวานอร่อย ฝนตกแต่ว่าได้รสชาตินี้ถือว่าโอเลยนะ หวานดีค่ะ ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง กับการที่เอาต้นไม้ไว้สักต้นหนึ่งนะคะ ไม่ผิดหวัง พูเขาจะยาวๆเรียกว่ายวงเนาะ ยวงมันจะยาวๆนะคะ ยวงจะยาวๆ เนี่ยขณะฝนตกมันก็จะมีน้ำบ้างอะแต่ก็ถือว่าหวาน หวานโอเคนะคะ น้ำหนักผลประมาณ 13 กิโล แกนไม่ได้ใหญ่มากค่ะ อันนี้เดี๋ยวผ่าไว้ให้เด็กๆแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ลูกๆก็ชอบกินขนุนกัน นะคะเนี่ย ฝนตกมีน้ำด้วยเห็นไหม แต่มีน้ำเนี่ยหวาน ถือว่าผ่านเลยแหละ ถ้าเกิดเป็นบางพันธุ์น่ะไม่หวานเลยนะ ถ้าเจอฝนลงหนักๆไม่หวานเลยนะ พันธุ์นี้ใช้ได้ J33 สายพันธุ์มาจากมาเลเซียนะคะ เขาว่าพันธุ์นี้ไปขายดีที่อินโด มันก็น่าจะขายได้อยู่ค่ะ เพราะว่ามันหวานดี เขาจะแกะไว้อย่างเงี้ยนะคะ เด็กชอบมากๆ <laughs> อร่อย มีใครอยากได้ต้นไหม อยากได้ต้นพันธุ์บอกนะคะ ปล่อยไม่แรงหรอก เพราะว่าเนื้อไม่ได้หนาเหมือนพวกเพชรดำรงอะไร แต่ว่ารสชาติดีเลยแหละ รสชาติหวานใช้ได้ แล้วก็ดกมากๆนะคะ เราก็กินบัวแบบไอยวงแบบเล็กๆแบบนี้นะคะ ยวงใหญ่ๆก็ให้ลูกกิน <laughs> นี่นะ อร่อย ดูข้างนี้ดีกว่า เดี๋ยวหลุดมือ ข้างบนมันเสียหน่อยนึงเห็นไหมคะ มันสุกตั้งแต่เมื่อวานแล้วเปิ้ลไม่มีเวลารีวิว มันเสียก็ให้มันเสียไปนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ สั่งน้อย สั่งไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ขาดตอนะคะ ขาดตอขนุน เพาะไว้ทำพันธุ์นิดนึง เปิ้ลมีจะคัดเอาแต่พันธุ์ที่ตัวเองชอบนะคะ เอาแต่พันธุ์ที่ตัวเองชอบ ไม่ได้ขายหลากหลายสายพันธุ์มากนะคะ ที่กินอร่อยที่ชอบก็มีเพชรดำรง เพชรจริยานะคะ แล้วก็ ทวายปีเดียว เพชรราชา แล้วก็จะมีขนุนพันธุ์ใหม่อีกพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่ยังไม่ได้เปิดตัว แล้วก็ นี่แหละ ตัวนี้แหละ น่าทำขาย หวานดี ชอบหวานดี ยวงยาวๆ เนื้อไม่ได้หนามาก แต่หวานใช้ได้ <laughs> อร่อย 6 นาทีละ ที่นี่เน็ตช้า อัปโหลดวิดีโอไม่ค่อยได้นะคะ ถ่ายวิดีโอยาวๆมันอัพลงไม่ค่อยได้ มันโหโคตรนาน นะคะ ยางก็ไม่ได้เยอะนะคะ ก็พอมีเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่า โหติดมีดติดมือติดอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ถือว่ามีอยู่ค่ะ แต่อีกตัวหนึ่งตัวใหม่อ่ะ คือไม่ สุกจัดๆอย่างเงี้ยนะ ไม่มียางเลยนะคะ ไม่มียางเลย <laughs> มานั่งกินยั่วนะคะ ว่าจะแกะใส่ตู้เย็นไว้อันนี้น่า มันยังไม่ได้งอมมากนะคะ คือ เนื้อแบบ พอดีเอาไปใส่รสช่องสิงคโปร์อ่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวกินสั่งดูดิ สั่งก็หวาน หวานดีค่ะ ถ้าคนเคยได้กิน J33 จะรู้นะคะว่า หวานประมาณไหนนะคะ นี่ถ้ามันไปแก่ช่วงแล้งเนี่ยโหน่าจะหวานเจี๊ยบเลยนะ ก็มีอีกตัวนึงทวายปีเดียวนะ ไม่รู้พูดไปหรือยังเมื่อกี้ทวายปีเดียวเปิ้ลก็ชอบนะ มันออกดี ลูกก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ ลูกพอดีกิน มีใครอยากได้ต้นพันธุ์ก็บอกนะคะ เดี๋ยวทำให้ ปล่อยไม่แพงหรอกค่ะ ตัวเนี้ย บางท่านก็อาจจะมีกันแล้วนะ บางท่านก็อาจจะยังไม่มี บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้จักด้วยซ้ำไปนะคะ ขนุนพันธุ์นี้ เดี๋ยวปอกเอาไปให้ตากับยายกินด้วยนะคะ เดี๋ยวใส่ตู้เย็นไว้ ตากับยายก็ชอบขนุนมากๆเลย แกะไวๆ <laughs> นะคะ ดูนะ บัว ยวงจะเป็นแบบยาวๆ นิดหนึ่ง เรากินยวงที่มันเล็กๆอ่ะ ให้เด็ก ให้พ่อให้แม่กิน <laughs> ยวงใหญ่ๆนะคะ อร่อยดี ใช้ได้หวานหวาน <laughs> นี่นะ เห็นไหม น่ากินเวอร์ๆเลย <laughs> โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็ยาวแล้ว เดี๋ยวมันอัปโหลดลงเฟซไม่ได้นะคะ สนใจต้นพันธุ์ก็ติดต่อเปิ้ลได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0930055573 นะคะ หรือจะเป็นเบอร์ใหม่ 0963788999 นะคะ นี่นะคะ เฟซเปิ้ลก็พรหมพร พรเพชรน้ำเงินนะคะ เป็นชื่อเฟซของตัวเองเลยสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมขนุน J33 ค่ะ